ตามไปเบิ่ง
ไปแล้วไก่ ดู โอ้โห กินดีแฮะ ตัวเล็กเนี่ย กินอาหารเหมือนพ่อเหมือนแม่แล้วเนี่ย เริ่มโตแล้ว โอ้โห ยักษ์ใหญ่ พ่อพันธุ์ซันต้าเรานะครับผมนะ เกิดจากแม่ซันต้าเลือดสูงกับพ่อด็อปเปอร์ 100 นะ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ดำเมี่ยม ดูดิ โอ้โห นู่น ด็อปเปอร์ 100 เรา มาหนุ่มๆ อย่างหล่อเลย กินแบบ กินด้วยกันนะ ทั้งแพะทั้งแกะ ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนโดนเบียด เบียดกันจัดขาติด โอเค เกลี้ยง เช้านี้ โอ้โห อย่างหล่อเลย เนี่ย จุดเด่นอยู่ที่ไข่ เปิดร้อยเราจะเตี้ยนะครับ เอามาไขว้สายพันธุ์แม่ซันต้าขนเหี้ยนๆ อย่างงี้นะ ใส่กับพ่อด็อปเปอร์ 100 แล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิ บึ๊บนะครับ เดินไปนู่นแล้ว นั่นอีกตัวด็อปเปอร์ 100 เรา นู่นนู่นนู่น กินอยู่มุมนู้นนะครับ เรามีพ่อพันธุ์ 100 เห็นได้ชัดตอนนี้ด็อปเปอร์สองตัวชัดเจนนะครับผมนะ แต่พ่อซันต้า 100 เนี่ยยังไม่โตเต็มที่นะครับผม ที่มาจากสุราษฎร์นะครับ จะเป็นแม่ด็อปเปอร์ นี่แม่ด็อปเปอร์ แกะเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงแบบยืนโรงเรือนจะทนนะครับผม ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ถือว่าเป็นอาชีพน่าสนใจ ต้องลองดู ต้องลองดู ไขว้สายพันธุ์ออกมา ระหว่างแม่ซันต้าเลือดดีๆ เนี่ย สูงๆ เนี่ย กับพ่อด็อปเปอร์ 100 ลูกจะเป็นยังไงนะ ต้องรอดูจ่ายลูกสวยไหม นู่น นี่มากินที่นี่ เฉยเลย ตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ นี่ โอ้โห เหนียวหนึบ เดี๋ยวต้องฉีดยาบำรุงให้หน่อย ใหญ่ ดูนู่น
ไหนเจ้าเจไปไหนอะ
นู่นกินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้กินจัดเลย ไหน
ดูดิแม่นี่ก็ใหญ่มาก
ไหน
เนี่ย
ใหญ่
แม่
นี่ก็ใหญ่
เกิดจากพ่อร้อยเนี่ย
เนี่ยใหญ่
เลือดดีๆใหญ่จริงๆ
ฮะ
สายเนื้อไม่ควรพลาดเลยเนี่ย แกะตัวใหญ่
สายพันธุ์สายพันธุ์ก็ได้มั้ง
ก็สายพันธุ์นั่นแหละเขาเรียกว่าสายพันธุ์เนื้อ
เหรอ
โครงสร้างใหญ่ เราไม่ได้เลี้ยงไปประกวดเข้าสู่ตลาดเนื้อนี่โอ้โหเลี้ยงง่ายตัวไวพี่น้องเกษตรกรชอบเลย
นี่ก็ใหญ่เนี่ยใหญ่จัดเลยเนี่ย
โครงใหญ่ๆแบบเนี้ยจ่ายลูกดีเลยล่ะบรรดาแกะเนี่ย
นี่ก็ใหญ่ เลยเจกินใหญ่อะ
แกะจุดเด่นเขาออกลูกง่ายนะเวลาเขาออกลูกลองรอดูลูกเนี่ย
นี่ยืนได้นี่
นะ
นี่ยืนนี่ระดับนี้ระดับนี้โอ้ยเท่สุดๆอุ้ย
โอ้โห นะโอ้โห ดูดิ
อุ้ย
หล่อสุดๆนี่
เอ้ยรอไหมครับ
หนาปึ๊กเลย
ยังไงผมรอไหมครับ
หนาปึ๊กเลยนะครับ
ผมชื่อเจครับบอกกันดิ
จุดเด่นของดัปเปอร์นะครับผมจะหนามาก
ดูตาดูตา เออเป็นไง ดูตา <laughs> ยังไม่เสริมรอเลยเดี๋ยวเสริมรอให้
หล่อเกิน เดี๋ยวต้องอาบน้ำแต่งขนหน่อย
เออ กินไม่ไปไหนเลยเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้สักหน่อย
เดิมๆว่าชอบกินฟางแห้งนะ
เอาดิ
ยังหนุ่มแน่น ยังไม่เคยเจอสาวๆ
เปิดซิงยังไม่เปิดซิง
วันนั้น เดี๋ยวต้องทำกรอบพยาธิอีกหน่อยวันนั้นกรอบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ก็ว่าได้
ต้องกรอกพยาธิซะหน่อย
เอ้ยอันนี้จะมาเป็นสี
แต่ฉีดผิวหนังฉีดไปแล้ว ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง